ก็สวัสดีครับก็เป็นคลิป EP ที่ 4 นะครับผมหลังจากที่ ได้มาร่วมกับ เสนอไอเดียความคิดในการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำเพื่อสวนทุเรียนของพี่เขียว ตอนนี้งานก็ไปประมาณ 90% กว่านะครับ เรามาชมก็ตรงนี้เป็นสวนแปลงทุเรียนที่ขุดหลุมไว้แล้ว ที่ว่าไม่ใช่ ตั้งพกไว้ตั้งเนินไว้แล้วครับผมตอนนี้ทางนะผม ทางเอาไว้เผื่ออนาคต ชักทางรถแมคโครลวกลอกคู เพื่อมีตะกอนนะครับผมตามเป้าหมาย ส่วนนี้ก็คือระดับที่วางท่อจากที่เราเปลี่ยนตรงนู้นนะครับ เมื่อก่อนมีแนวคิดจะไปให้มันล่องทางใหม่ ก็เปลี่ยนให้มันมาล่องเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนแต่ว่าเป็นดินแข็งนะ ตรงนี้เป็นดินแข็งนะเพราะพื้นที่ดินแข็งมันเลยวางได้นะครับ สันเขื่อนเนี่ยครับ โอเคเลยครับผมนี่ครับรูปแบบของสระจากที่พื้นที่ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เราผมมองและคำนวณแล้วพื้นที่น่าจะได้ น้ำตีให้ว่า กว้าง 15 เมตรนะยาวประมาณ 20-30 เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกน้ำอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตร ก็น่าจะได้ หลายพันลูกบาศก์นะครับ ก่อนนี้คือครับผมสมกิจพาแดกพาเที่ยวกับการสร้างไอเดีย ครับผมการสร้างไอเดียการ เปิดช่องทางน้ำใหม่ หรือว่าเปิดรูปแบบของทรง เขื่อนนะผมแล้วก็ต้องปรับความเข้าใจกับคนขับแมคโครให้เข้าใจกัน รวมทั้งกับผู้เจ้าของ กับเจ้าของด้วยว่าเจตนาของเราคืออะไร ให้เขามองเห็นรูปแบบ นะให้แบบว่ามันออกมาแล้วสไตล์แบบนั้นอยู่แบบนั้นนะครับ ผมก็โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม กับไอเดียการมาร่วมสร้างไอเดียให้กับพี่เขียวครับผมสวัสดีครับ ก็นะครับผมตอนนี้เรามาดูครับผมการทำเขื่อนพักตะกอนนะครับ ก็ทำไมเราถึงทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำนะครับผมตะกอนที่จะมาในห้วยครับมาจากการที่ว่าดินที่เราบนนี้คือพื้นที่ก็คือลาดเอียง นะผมเวลาโค่นไม้ยางทีปรับดินใหม่นะผมดินลงจานมาเนี้ยฝนตกทีมันจะพาหน้าดินลงมา เพราะมันจะตามห้วยตามอะไรมันจะตื้นเขินนะผมเราก็เลยต้องมากักเก็บตะกอนถ้าไม่ตักนะครับผมมันจะไปบ่อใหญ่พอบ่อใหญ่เสร็จปุ๊บการตัก อนาคต ตักยากเพราะว่ารถต้องแมคโครต้องลงไปข้างในเพราะทำยากเพราะวิธีแก้ก็นี่ครับ ทำเป็นสันเขื่อนกักเก็บตะกอนหรือว่าบ่อนะผมเนี่ยนี่คือบ่อหนึ่งบ่อ พอดีพี่เขาเพิ่มอีกบ่อหนึ่งเนี่ยครับ ขุดกั้นอีกบ่อหนึ่งครับผมเพื่อที่ว่าเป็นทางข้ามไปด้วย แล้วก็กักเก็บตะกอนอีกชั้นหนึ่งนะครับผม นี่ก็ช่วยได้ละ ถ้าบ่อของเพื่อนนับอยู่ได้5 ปี 10 ปีบ่อเราอยู่ได้15 ถึง 20 ปีเพราะว่าตะกอน พอมันเต็มนะผมแล้วก็ ช่องทางรถแมคโครที่เดินนะเนี่ยที่สำคัญมีทางแมคโครเดินนะผมแล้วก็มาล้วงตักตะกอน พอถึงเพราะแถวนี้ข้อระวังก็แถวนี้ ริมตลิ่งนี้อย่าไปปลูกต้นไม้ยืนต้น พรฝากว่าอย่าไปปลูกต้นไม้ยืนต้นต้นไม้สูงเพราะว่าถ้าแมคโครเข้ามาเวลามันทำงานพอมันโตมันทำงานยาก ก็เป็นแนวคิดไอเดียหนึ่งครับผมที่เสนอความคิดเห็นนะครับกับสมกิจพาแดกพาเที่ยวกับไอเดียการขุดสระยังไงก็เก็บความรู้นะครับผม ก็ลองทดลองไปศึกษาดูนะครับผมยังไงก็เป็นแนวทางครับผมขอบคุณครับ ก็ยังไงขอขอบคุณครับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามไอเดียการสร้างสระ น้ำไว้รดสวนทุเรียนของพี่เขียวครับขอบคุณอีกอย่างก็คือขอบคุณพี่เขียวนะครับที่ให้โอกาสได้มาเสนอไอเดีย และเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็ตรงนี้นี่คือพก พี่เขียวได้วางพกไว้แล้วครับหลุมที่ว่าจะปลูกทุเรียนประมาณ130ต้นไม่ต่ำกว่า แล้วก็สระน้ำ ที่ทำไว้นะครับ เนี่ยสระน้ำที่ทำไว้ก็โอเคนะผมก็เสร็จแล้วครับร่องน้ำ ถนน บ่อกักตะกอนครับผมยังไงก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะผมสมกิจพาแดกพาเที่ยวกับคลิปไอเดียการขุดสระ การวางแผนหรือว่าการ ตั้งระดับแบบบ้านๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามครับผมกับไอเดียขอบคุณมากครับสวัสดีครับ